Headline Today.
คุณผู้ชมครับเล่าข่าวมาหลายปีปัญหาหนึ่งที่แก้ไม่ตกสักทีนั่นคือการจราจรในกรุงเทพมหานครหนักหนาสาหัสเหลือเกิน แล้วคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าวันๆคนกรุงเนี่ยใช้เวลาบนท้องถนนเท่าไหร่
วันนี้ครับเรามีสถิติมายืนยันกันนะครับ กรุงเทพเป็นเมืองที่รถติดมากที่สุดในอาเซียน ต่อวันนะเราเสียเวลารถติดอยู่ 72 นาที เสียเวลาวนหาที่จอดรถอีก 24 นาที แปลว่ารวมแล้วเนี่ยเราเสียเวลาทั้งหมดถึง 1 ชั่วโมงครึ่งต่อวัน 24 วันต่อปีบนท้องถนน
นี่แหละครับคือความทุกข์แล้วอีกครั้งที่ว่าจะไปเรียกขนส่งสาธารณะก็ชอบปฏิเสธผู้โดยสารคือไม่ยอมรับมา
วันหยุดทั้งทีอยากจะออกไปกินข้าวนอกบ้านสักมื้อหนึ่งเนี่ยเสียเวลาครั้งที่ 1 ก็คือเสียเวลารถติด เสียเวลาวนหาที่จอดอีก และที่สำคัญที่สุดครับ อยากจะกินร้านดังๆ ก็ต้องไปเสียเวลารอคิวอีก
นี่แหละครับทั้งหมดคือความทุกข์ของคนกรุงเทพนะครับถึงเวลาแล้วครับที่คนกรุงนั้นต้องมีผู้ช่วยส่วนใครจะเป็นผู้ช่วยของคุณพรุ่งนี้ทุ่มตรงรู้กันครับ